สวัสดีครับธรรมสอนพระเครื่องแปดแปดแปดนะครับวันนี้มาทุกท่านมาที่ บ้านหนองผักแว่นนะครับ ตำบลภูทองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้พา มาชมกิจกรรมศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับวันนี้มาทำบุญ ที่วัดบ้านหนองผักแว่นนะครับ
อยากได้สูง อยากได้สูง
พี่ยอดนี่หนูตายาตายาค่ะตายาตายอดยอด
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบัวทองร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ บ้านหนองผักแว่นนะครับวันนี้มาทำบุญที่วัดนะครับซิ่งซิ่ง ซิ่ง
ครับ
ใส่ไม้ให้ด้วย <laughs> ตายอด อันนี้ท่านนายกนะครับจุมพลมาโยธาพร้อมด้วยท่านรองประคองร้อยตรีประคองแก้วสิมาท่านรองวิรศักดิ์มาโยธา และท่านเลขานะครับวรวุฒิมาโยธานะครับมาร่วมกับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองผักแว่นนะครับ มาทำบุญที่วัดบ้านหนองผักแว่นนะครับ และท่านปลัด สุดารัตน์วารีวงศ์นะครับ ก็นักวิชาการ ผู้อำนวยการกองการศึกษานะครับ พี่แพทย์สยังเหรอ
เพญนภา
พินนภาเทพเทพประชานะครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ สดๆกันเลยนะครับ ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านหนองผักแว่นนะครับมาทำบุญที่วัด บ้านหนองผักแว่นนะครับ บางท่านคงไม่ได้มา ชมบรรยากาศที่วัดบ้านหนองผักแว่นนะครับวันนี้ก็ผมก็พามาชม บริเวณวัดบ้านหนองแว่น นะครับ วัดบ้านหนองผักแว่น นะครับ บรรยากาศร่มรื่นดีนะครับที่วัดบ้านหนองผักแว่นนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับ มีของใหญ่น้ำนะครับโอ้ของใหญ่ พระสยามเทวาธิราช สมชื่อวัดนี่มีอั่นโรงหล่อพระเนาะ บ้านนี้มีโรงหล่อพระนะครับ ก็เลย อ่ามามาถวายวัดนะครับ เยอะมากนะครับ พระพุทธรูปนะครับ มีทั้งพระศิวลีด้วยนะครับ พระศิวลีมหาลาภนะครับ น่าจะเป็นทั้งโบสถ์ทั้งศาลานะครับ พระนาคปรกก็มี พระโมคคัลลาพระสารีบุตรก็มี นะครับ มาชมพร้อมๆกันนะครับ พระครูอัมพวันเจติยาภิรักษ์นะครับ ปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก วันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เด็กๆ นี่เป็น เนื้อหน่อ พระพุทธศาสนา วันนี้ก็พาเข้าวัดนะครับ วัดแห่งนี้นะครับ ชอบคลิปนี้สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้ พามาทำบุญนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ